อาสวัค อิทังเมธานัง
ถวายถวายทั้งหลังนั่น ถวายเทวดาวกำกับเร็วๆ เอาเตรียมน้ำไปจะกรวดเด้อ มื่อนี้ฟังเทศแบบพิสดารยาวมากๆเลย แต่ว่ากระมวลอยู่เนาะ เออมวลอยู่ อันนั้นครั้งต่อไปเสียเป็นเทศตั้งแต่เก้าโมงเช้า ดีดีหลายดีหลาย โอ้ยบุญสุขสวัสดิ์มันก็โพดมันเป็น
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส
จัง ละครจบบทแล้วลาโรง เกิดแก่เจ็บจำยงผู้ไว้ ความตายทุกยามงตามติดแน่นา ทวนทั่วทุกคนสาย อ่อนเว้นสัจธรรม ขอนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป เรียนท่านประธาน ท่านอาจารย์พิรุณหมื่นน้อย อดีตหัวหน้าพยาบาล ศูนย์อนามัยที่หกขอนแก่นและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผม นายมงคลบุดานาง ข้าราชการบำนาญสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นพร้อมด้วย
ดิฉัน นางไพฑูรย์โพนาง ข้าราชการบำนาญ
ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพให้ทำหน้าที่พิธีกร ในงานฌาปนกิจศพ ของนายสุขสวัสดิ์โพธิปัสสา ก่อนอื่นให้นำเรียนประวัติผู้วายชนดังต่อไปนี้
ประวัตินายสุขสวัสดิ์โพธิปัสสา หรือคุณพนม เนื่องจากคุณพนม แม่เป็นคนที่ได้ลูกยาก คุณแม่ได้ไปขอที่พระธาตุพนม จึงต้องเรียกชื่อพนมเพื่อเป็นสิริมงคล นะคะ สุขสวัสดิ์โพธิปัสสา เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ที่บ้านแดงน้อย ตำบลบ้านทุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรคนเดียวของคุณพ่อประเทือง แม่วิเชียรโพธิปัสสา จบการศึกษาระดับปวช ที่วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมรสกับนางอมรรัตน์แพงน้อย มีบุตรบุตรธิดาด้วยกันสองคน คือ คนที่หนึ่ง นางสาวชลวรรณโพธิปัสสา น้องเปรี้ยว ปัจจุบันเป็นพนักงานการเงินและบัญชีของบริษัทอัลฟาคอนกรีตขอนแก่น คนที่สอง นางสาวสถิตสิธรโพธิปัสสา น้องปิ๊ก ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมปีที่ห้า ที่ห้วยเขียววิทยาลัยขอนแก่น เมื่อเวลา ศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งหก น ของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณสุขสวัสดิ์ สิ้นลมหายใจ จากไปก่อนวัยอันสมควร ด้วยอาการสงบนิ่ง ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ ของภรรยาลูกและญาติญาติทุกคน สิริอายุได้ สี่สิบหก ปี
พฤษภกาสรอีกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายนี้นรชาติไปวางวามาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ หลายท่านก็บอกว่าใครคือลูกสาวคนที่เดินข้างหลังนะครับ น้องปิ๊ก นะครับ เป็นลูกสาวคนสุดท้อง ของผู้วายชนนะครับ เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่งานสำเร็จได้วันนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าได้รับความร่วมมือจากเพื่อนๆ เป็นต้นว่าการประดับประดาที่เมรุนะครับ ก็โดยอาการนำของพี่แพรวกับน้องๆนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง นอกจากนั้นแล้วนะครับทาง ฝ่ายศาสนานะครับ ก็ได้รับความกรุณาจากพระเดชพระคุณท่านนะครับ พระครูศรีวิสุทธิวัฒน์นะครับ ซึ่งท่านมาจากวัดธาตุเมืองเก่าขอนแก่นพระอารามหลวงนะครับ ความกรุณาของท่านนะครับไม่ใช่เฉพาะตรงนี้เท่านั้นหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทุนทรัพย์นะครับเป็นเรือนในนามของเจ้าภาพนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุในการท่านให้ทานในครั้งนี้ด้วย ขอเรียนเชิญคุณพ่อเรืองบุตรแดงน้อยนะครับขึ้น ตัวนะครับคุณแม่วิเชียรจานโพคุณแม่ศรีวิไล
พี่กำนันไว้ทั้งพี่
คุณลุงอำนวยสินเปงมา
เกือบเลยเนาะ